ฉีดอะไรสวยที่สุดนะถ้าเป็นหมอคนอื่นเขาก็จะตอบแบบว่า ก็แล้วแต่สภาพหน้าของคนไข้นะคะ ว่าแบบมีปัญหาตรงไหนนะคะ แต่ฉันขี้เกียจตอบแบบนั้นค่ะ ฉันไม่อยากตอบเหมือนคนอื่นค่ะ ฉันก็ฟันธงไปเลยค่ะฉีดฟิลเลอร์สวยสุดค่ะคนก็แบบหมอชอบถามนะคะแบบหมอขาฉีดอะไรสวยที่สุดคะอยากสวยอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ว่าโบท็อกบางคนก็ว่าร้อยไหม บางคนก็ว่า HIFU บางคนก็ว่าเลเซอร์นะคะ บางคนก็ว่าฟิลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ฉันน่ะ ขอฟันธงไปเลยค่ะฟิลเลอร์นะคะ เพราะอะไรฟิลเลอร์น่ะเธอ ฉีดแล้วโครงหน้ามันเปลี่ยนเธอเข้าใจไหมคางตัดๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ฉีดฟิลเลอร์ไปคางยาวขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะไม่สวยได้ยังไงคะหน้าโหนกๆอย่างเงี้ยค่ะเติมฟิลเลอร์ขมับเติมใต้โหนกแก้มจากโหนกๆหน้าละมุนนะหน้ายกขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ไม่สวยได้เหรอคะโครงหน้าเป๊ะขนาดนี้นะใต้ตาตาโหลๆเป็นร่องๆดูแก่ๆเติมฟิลเลอร์ไปนะใต้ตาเต็มขึ้นใต้ตาดำดีขึ้นอย่างเงี้ยเด็กลง10 ปีเธอร่องแก้มฉีดฟิลเลอร์ไปร่องแก้มหายหน้าก็ดูเด็กลงก็ดูสวยขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยฟิลเลอร์ชนะขาดค่ะแต่ก็ ความ แตกต่างก็คืออะไรคือว่าฟิลเลอร์มันก็มีความเสี่ยงไงเธอคนก็เลยกลัวกันนะคะมันก็มีความเสี่ยงเข้าเส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลือกหมอดีๆแล้วก็หมอที่มีความระมัดระวังในการฉีดนะคะแล้วคนก็ถามว่าอ้าวแล้วฟิลเลอร์กับโบท็อกซ์อะไรสวยกว่ากันคะ ก็ฟิลเลอร์ชนะค่ะเพราะว่ามันเปลี่ยนโครงหน้าทำให้มันดูเด็กลงเร็วที่สุดใช่ไหมโบท็อกซ์เนี่ยมันถามว่าเด็กลงไหมก็เด็กลงนะก็คือจากที่มีริ้วรอยหน้าผากอะไรเงี้ยเธอริ้วรอยมันก็หายใช่ไหมล่ะฉีดไปแล้วหน้าผากมันใสขึ้นมันก็ดูสวยขึ้น แต่ถามว่ามันจะสวยสู้กันปรับรูปหน้าได้ไหมคะอุ้ยแต่ตัวโบท็อกซ์เนี่ยเธอถ้าแบบกรามใหญ่ๆแล้วฉีดให้หน้าเรียวขึ้นน่ะมันก็สวยขึ้นเยอะเหมือนกันนะอันนี้ก็แบบ นะก็ตอบได้เหมือนกันนะบางครั้งเนี่ยโบท็อกซ์กับฟิลเลอร์ก็ต้องมาแข่งกันเหมือนกันนะว่าใครจะชนะนะคะ อันนี้คือฉันตอบตามความรู้สึกนะเธอไม่ได้พูดตามงานวิจัยนะคะเป็นความเห็นส่วนตัวนะบางคนเนี่ย มัวแต่ไปเลเซอร์รักษาฝ้านะรักษาสิวอะไรค่ะ สิวหายก็เหมือนเดิมอะค่ะก็เป็นหน้าเดิมฝ้าหายก็เป็นหน้าเดิมของเรานะคะ แต่ถ้าเราฉีดโบท็อกซ์ฟิลเลอร์แล้วแบบปรับเปลี่ยนโครงหน้าหน้าเปลี่ยนริ้วรอยหายรอยย่นหายดูเด็กลงนี้ค่ะ ยังไงก็สวยเร็วที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับหนึ่งที่สวยเร็วที่สุดหมอยกให้ฉีดฟิลเลอร์ค่ะนะคะ มีเงินมีงบจำกัดเนี่ยค่ะ เอาเงินมาฟิลเลอร์ก่อนค่ะจะได้สวยเร็วๆที่สุดนะคะ แล้วก็ถ้ามีงบเหลือก็โบท็อกเพิ่มนะคะ แต่ถ้าใครกลัวกลัวฟิลเลอร์อยู่เธอก็เริ่มที่โบท็อกก่อนนะคะแล้วค่อยไปต่อด้วยนะฟิลเลอร์ แต่ถ้าแบบมีงบไม่จำกัดเธอจัดไปเลยค่ะ HIFU ก่อนให้หน้ามันกระชับขึ้น แล้วก็โบท็อกแล้วก็ฟิลเลอร์อะไร